มีบางสิ่งดึงดูดให้คุณเข้ามาฟังคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การอ่านไพ่แบบ Random Clip นะคะ เราตั้งใจอ่านเพื่อชาวแสงนะคะ หรือว่าใครก็ได้ที่ต้องการรับพลังงานบวก หรือว่าฟัง guideline ดีในการปรับเปลี่ยนดวงชะตาให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะอ่ะวันนี้นะคะ การเสี่ยงทายไพ่ Energy จะออกมาเป็นเรื่องอะไรนะคะ รับฟังรับชมและรับสารไปพร้อมๆกันหมอบิวขอทำสมาธิกับไพ่นะคะ ทั้งสองสำรับสักครู่หนึ่งนะคะ เมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นการเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะอ่ะ Energy วันนี้จะออกมาเป็นในมิติเรื่องราวเกี่ยวกับความรัก การเงินการงานความเป็นอยู่หรือว่าสุขภาพนะคะ เรื่องอะไรคะวันนี้นะคะ สำหรับ Random Clip ในวันนี้ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะคะ อย่าลืมตั้มไลค์นะคะ กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้หมอบิวด้วยนะคะอ่ะไพ่ใบแรกค่ะออกมาเป็นหยาง นะคะ พลังงานแห่งความกล้าหยางกล้าหาญ กล้าหยาง <laughs> พลังงานแห่งความกล้าหาญค่ะ Divine Masculine นะคะเอาละทุกคนนะคะมีพลังงานหยินหยางอยู่ในตัวอยู่แล้วค่ะ นะคะอันนี้พลังงานเพศชายศักดิ์สิทธิ์ก็พลังงานทั้งเพศหญิงศักดิ์สิทธิ์และเพศชายศักดิ์สิทธิ์หยินหยางมันก็อยู่ในตัวเราอยู่แล้วนะคะมันเป็นสมดุลกันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าไพ่ตรงนี้ออกมาบอกแล้วเป็นไพ่ใบที่หนึ่งด้วยนะคะเดี๋ยวสังเกตดีๆนิดหนึ่งนะเป็นไพ่ใบที่หนึ่ง นี่คือพลังงานแห่งความกล้าหาญที่อยากจะให้ทุกคนมีในช่วงนี้หรือในช่วงที่เปิดเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ คุณต้องกล้าหาญให้มากกว่าเดิม คุณต้องขยันให้มากกว่าเดิมคุณต้องเข้มแข็งให้มากกว่าเดิมค่ะ นะคะ Energy ออกมาบอกแบบนี้อ่ะดูไพ่ยิปซีกันต่อไปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับฟังรับชมคลิปวิดีโอนี้ ขอให้ทุกท่านสามารถนำสารเหล่านี้เพื่อช่วยให้ตัวเองและผู้อื่นดียิ่งขึ้นไปได้เก้าดาบ เก้าดาบออกมาบอกว่า ความอ่อนแอความคิดมากก่อนนอน ความกังวลใจที่บางทีเราก็คิด เลยเถิดไปเอง จินตนาการเยอะปรุงแต่งจิตเยอะเกินกว่าความเป็นจริง นะคะก็เป็นกรรมเก่าประเภทหนึ่งอยากให้คุณรับทราบตรงนี้เก้าดาบ เก้าดาบเป็นรูปแบบ ของกรรมเก่าที่มีอิทธิพลแสดงออกมาเป็นพฤติกรรมนะคะก็เรียกว่ารูปแบบหนึ่งนะคะ กรรมเก่าที่เราเคยสั่งสมไว้ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติไหนก็ตามภพชาติไหนก็ตามเนี่ยบางทีเนี่ยเราเคยทำใครไม่สบายใจเอาไว้ นะคะ หรือเรา ไม่ตื่นรู้ ก็สามารถทำให้เราเป็นคนที่มีความกังวลใจหรือคิดมาก คิดเกินกว่าเหตุอะ บางทีมันไม่ได้เรื่องราวความเป็นจริงมันไม่ได้หนักหนาขนาดที่เราคิดแต่เราปรุงแต่งไปเองแล้วทำให้เราไม่สบายใจก่อนนอน หรือว่าคิดเยอะไปนะคะ เพราะงั้นนะคะไอ้ความอ่อนแอหรือความกังวลตรงนี้ขอให้คุณนะคะ ปรับจิตใจให้มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้น เราใช้ความเข้มแข็งของจิตใจในการเดินทางต่อไปหลังจากวันนี้หลังจากที่คุณได้ฟังคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไพ่ใบถัดมาค่ะเป็น Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้าออกมาบอกว่าอะไร ออกมาบอกว่าแทนที่จะมัวนั่งคิดมาก นั่งกังวล เปลี่ยนดีกว่าไหม น่าจะทำอะไรที่เราควรจะทำ แทนที่มันจะนั่งคิดนั่งกังวล ลงมือทำให้มากกว่าดีไหม แทนที่มันจะฟุ้งซ่าน หาอะไรทำดีไหม เออ นะคะ บางทีที่เราว่างเกิน ว่างเกินไปมันอาจจะทำให้เราฟุ้งซ่านได้ เพราะงั้นให้เราขยันขึ้น ให้เรากล้าก้าวไปข้างหน้า แล้วก็ลงมือทำอะไรสักอย่าง หรือว่าออกจากคอมฟอร์ตโซนนะคะ ออกจากจุดที่เราค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ safe zone ของเรานะ่ะ ออกมานิดนึง ขยับออกมา ค่อยๆขยับออกมานะคะ หมอบิวเองก็เป็นคนที่ติด safe zone เหมือนกันนะคนหนึ่งอะ เพราะงั้นจะเข้า เข้าใจเพื่อนๆดีว่าการที่เราจะออกมาโป้งโป้งโต้งโต้งไปเลยอะ มันเป็นอะไรที่ยาก แต่ถ้าเราค่อยๆก้าวออกมาทีละหน่อยละหน่อยละหน่อยเนี่ย หมอบิวว่ามันจะดีต่อจิตวิญญาณของเรามากกว่านะคะ เพราะงั้นไม่ต้องคิดมากค่ะ ตัดเรื่องความคิดมากออก ใช้ความเข้มแข็ง แล้วก็ก้าวต่อไปนะคะ ขอให้เป็นก้าวที่มั่นคงและแน่วแน่ยิ่งกว่าเดิมนะคะ ในสิ่งต่างๆ เชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะคะ ไพ่มันออกมาบอกแบบนั้นนะ เชื่อมั่นในตัวเองด้วยนะคะ ว่าศักยภาพเรามี ว่าเราไม่จำเป็นต้องพึ่งคนอื่นมากนักก็ได้นะคะ เออ เราไม่ต้อง เราไม่ต้องอาศัยความรักความแคร์จากคนอื่นมากก็ได้ หัด หัดดูแลจิตใจตัวเองให้ได้ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เห็นไหมคะ เออ ไพ่เหรียญเนี่ยมันบอกว่าออกมา <laughs> ทำงานทำหน้าที่ตั้งใจเรียนนะคะ ให้ดีหน้าที่ของเรามีอะไรอะนะคะ เออ นะ จริงๆอะคุณทำหน้าที่ได้ดีแล้วในส่วนหนึ่ง แต่ยังมีอีกหลายอย่างที่คุณรอเติมเต็มนะคะ เพราะงั้นกลับมาโฟกัสที่ศักยภาพของตัวเองดีกว่า หมอบิวมองอย่างนั้นนะคะ อย่ามัวแต่คิดเลย อย่ามัวแต่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เช่นถ้าคนอื่นมีความรักที่ดีกว่าเรา ก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบชีวิตของแต่ละคน บุญทำกรรมแต่ง ความสา- ความรู้ความสามารถพื้นเพครอบครัวมัน มันไม่ ไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ เออ เจ็ดเหรียญนะคะ มันออกมาบอกว่าจริงๆอ่ะคุณทำอะไรได้ดีแล้ว แต่เพียงแต่ว่าไม่พอใจ ไม่ค่อยพอใจในตัวเองนะ เจ็ดเหรียญ ไม่ค่อยพอใจในตัวเองนะคะ มันเป็น มันเป็นจุดที่ฟังคลิปนี้แล้ว อยากจะให้คุณนะคะ กลับมา กลับมาเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเองนิดนึง แล้วทุกอย่างนะคะ มันค่อยเป็นค่อยไปนะคะ สิ่งที่มันจะดีต่อชีวิตเราที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ มันจะมีเวลาของมันค่ะ ถ้าคุณไปรีบร้อนรีบเร่งให้จะให้มันเกิดเนี่ย บางทีมัน มัน มันตามใจคุณไม่ได้ มันตามจิตตามใจคุณไม่ได้นะคะ แต่ว่าดีที่สุดดีกว่าเรานั่งกังวล แต่เราลงมือทำให้เต็มที่หรือว่าเราไม่ต้องแคร์คนอื่นนะคะ ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักนะคะ อย่าไปแคร์คนอื่นให้มากกว่าความรู้สึกของตัวเองนะคะ ต้องดูแลจิตใจตัวเองด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปไพ่สามเหรียญดีมากไพ่ใบนี้นะคะ ฟุ้งซ่านเมื่อไหร่นะคะ เข้าวัดเข้าวาสวดมนต์ ไปศาลเจ้าทำบุญอะไรได้หมดนะคะ สามเหรียญออกมาบอกแบบนั้น ฟุ้งซ่าน ถ้ามันแบบ ถ้าฟังหมอบิวแล้วมันยังเอาไม่ลงอะไรประมาณนี้นะ ฟัง ฟังสารตรงนี้แล้วมันยัง ยัง ยังเอาไม่ลงอ่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ไปวัด ไปศาลเจ้านะคะ ทำบุญนะคะ ไปนั่งสมาธิ ไปไหว้ขอพร ไปนั่งเย็นๆ รับพลังงานดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สักนิดหนึ่งนะคะ แบบนี้นะคะ หรือว่านะคะ อาจจะเรียกว่าปรึกษาหารือกับคนที่เราไว้ใจได้ที่เป็นระดับ เอ่อ พระสงฆ์หรือว่าครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน ก็จะช่วยให้คุณเนี่ยค่ะ ดีขึ้นนะคะ อ่า เอาต่อไปค่ะ โอ้ Page of Pentacles นะคะ ความสามารถที่ ที่ ที่คุณมีอ่ะ หมอบิวพูดได้เลยว่าจริงๆคุณน่ะยังมีอะไรที่ดีเป็นกึ๋น ระดับกึ๋นลึกๆของคุณน่ะมันมีมากกว่านี้อีกนะ ที่คุณแสดงออกมาเนี่ย มันยังไม่หมดเลย คือศักยภาพคุณน่ะมีมากกว่าที่คุณคิดเสียอีก จริงๆคุณสามารถเข้มแข็งได้มากกว่าจุดที่เป็นอยู่เสียอีก แต่มันเหมือนความคิดเราบล็อกตัวเองอะ หมอบิวมองเห็นนะ ความคิดบล็อกตัวเองนะคะ กังวลเยอะเกินไป ความสามารถที่คุณใช้อยู่ทุกวันนี้ ข้างในของคุณ ตัวตนข้างในจริงๆ ศักยภาพของคุณจริงๆ หมอบิวมองเห็นว่ามันเยอะกว่านี้อีก เอาออกมาใช้ค่ะ อะไรบล็อกคุณอยู่ ใครบล็อกคุณอยู่ คุณบล็อกตัวเองอยู่ ทลายกำแพงนี้นะคะ อย่าลืมใช้พลังงานอย่างเยอะๆ ใช้ความกล้าหาญ ใช้ศักยภาพความเก่งความรู้ความสามารถนะคะ อ่ะ ต่อไป โอ้โห ไพ่เหรียญออกมาบอกเลยว่าถ้าคุณงัดออกมาให้มากกว่านี้ ความสำเร็จ สุขสมหวัง มั่งคั่งร่ำรวย รอคุณอยู่ แปดเหรียญค่ะ แปดเหรียญนะคะ ใบนี้ออกมาบอกว่าถ้าคุณใช้ความสามารถหรือใช้ศักยภาพด้านจิตใจ เข้มแข็งมากขึ้น ลุยมากขึ้นเนี่ย fighting สิ่งต่างๆมากขึ้น เออ มันเป็นอย่างนี้ด้วยนะ แคร์คนที่ควรแคร์ ถ้าใครไม่ดีกับเรา เราก็ควรจะพูด ใครที่ อย่าไปแคร์คนอื่นเยอะ หมอบิวมองเห็นว่าบางทีคุณเป็นคนดีเกินไป ไม่กล้าพูด ไม่กล้าพูดในสิ่งที่ตัวเองแบบอึดอัด พูดไปเลยค่ะ นะคะ คนที่เข้ามาในชีวิตเราเนี่ยเป็นบททดสอบ บางทีก็ไม่ได้ดีกับเราทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าใครที่เบียดเบียนเราเสียจนเกินไป เบียดเบียนพื้นที่ของคุณ เบียดเบียนจิตวิญญาณของคุณมากจนเกินไปนะคะ ไม่ว่าเขาจะมาในรูปของแฟน คนรัก หรือใครก็ตามค่ะ หมอบิวอยากให้คุณกล้าพูดในสิ่งที่เป็นเหตุผลที่ถูกต้องของตัวเองออกมา มันเป็น เป็นการปลดล็อกจักระที่สี่ จักระที่สี่ที่ห้าได้นะคะ ในสิ่งที่เราแบบว่าอึดอัดใจอะไรอยู่แล้วเราพูดเปิดเผยไปเลยอ่ะ เพราะเราพิจารณาแล้วว่ามัน มันถูกต้องเหมาะสมแล้วนะ เอ่อ แล้วก็พูดในลักษณะที่เป็นเหตุเป็นผลนะคะ ใช้สติปัญญาคำพูดเยอะๆเนี่ยนะคะ บอกเลยว่าจะทำให้คุณเนี่ยกล้าหาญมากขึ้นนะ แล้วก็ทำให้คนเห็นว่าเฮ้ยคุณก็ไม่ใช่ธรรมดานะ คุณมี คุณมีกึ๋นนะ เออ คุณมีกึ๋นเพียบพร้อมบู๊บุญได้นะความจริงแล้ว อ่ะ ต่อมาค่ะ ใบนี้ค่ะ The Lover ค่ะ ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียหน่อย คุณจะกลายเป็นที่รักของใครในอีกหลายๆคน ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงตัวเองเสียหน่อย คุณจะกลายเป็นคนที่น่าสนใจดึงดูดผู้คนได้นะคะ แล้วคนที่ชอบคุณก็ก็จะหลงไหลได้ปลื้มคุณมากขึ้น คือถ้าคุณเก่งกว่านี้ซะหน่อยอะ แล้วถ้าคุณเข้มแข็งกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งในด้านจิตใจด้วย แล้วก็พึ่งตัวเองให้ได้เยอะๆ ไม่เขาเรียกว่าอยู่ได้ด้วยตัวเองให้มากขึ้นนะคะ แล้วลุยแล้วมีความ แล้วมีความแบบลุยๆ เบิดเบิดอะไรง่ายๆ อะไรแบบเนี้ย เออ คุณจะดูน่าสนใจมากขึ้น นี่มันเป็นอาจจะเป็นการเติมเสน่ห์อย่างหนึ่งของคุณเลยนะ เพราะงั้นหมอบิวขอตั้งแป๊บหนึ่งนะ หมอบิวขอตั้งชื่อคลิปหน้า คลิปนี้ว่าเติมเสน่ห์ให้ตัวคุณ ด้วยความ <laughs> ด้วยความกล้าลุยเหรอ เออ คุณจะดึงดูดผู้คนและเป็นที่รักนะ เดี๋ยวไปเรียบเรียงอีกที แต่ว่าชื่อคลิปน่าจะประมาณนี้นะคะ อ่ะ ขอไพ่สรุปค่ะ ขอไพ่สรุปปิดท้ายค่ะ คำแนะนำก่อนจบคลิปนี้นะคะ Oracle จะว่าอย่างไรค่ะ เอาละปึ้ง Never ending story Never ending story ค่ะ เรื่องบางเรื่องมันยังไม่จบง่ายๆหรอก มันยังมีภาคต่อเนี่ยนะคะ คุณดูนะคะ เห็นไหมคะ แทนที่จะมัวนะ อ่ะ แทนที่จะมัวนั่งคิดมากแบบเนี้ย แล้วหมอบิวเลื่อนตัวอักษรขึ้นไป ให้คุณเห็นว่านี่ตัวอักษร never ending story เรื่องราวต่างๆ มันยังไม่จบ ก็เหมือนกับชีวิตเราอะ จะเอาอะไรกับตอนนี้นักหนา มันยังมีภาคต่อ มันยังมีวันต่อไป คุณนึกออกปะคะ เออ มันยังมีวันต่อไป วันนี้ยังไม่เป๊ะ วันต่อๆไปอาจจะเป๊ะ เออ ปีหน้าอาจจะเป๊ะกว่านี้ เออ วันนี้ยังไม่ปัง อีกปีข้างหน้าอาจจะปังกว่านี้ก็ได้ อะไรประมาณเนี้ยนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยค่ะ อย่าลืมนะคะ พลังงานความกล้าหาญ และการกล้าลุยนะคะ พึ่งพาตัวเองให้ได้เยอะๆ จะเป็นเสน่ห์เพิ่มเติมนะคะ ให้คุณเนี่ยดูน่าสนใจและดึงดูดผู้คนมาสนใจคุณนะคะ ถ้าใครที่เป็นโสดอยู่นะคะ เข้ามาชมคลิปนี้ แล้วอยากจะมีคนเข้ามาชอบเนี่ย ใช้ใช้ energy ตรงเนี้ยหมอบิวคิดว่า เฮ้ย ได้ลุ้นนะคะ เอาล่ะ คลิปนี้นะคะ ก็จบกันไป ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สำหรับวันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ